2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 5 แต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงทุกเรื่องจงอดทนต่อความทุกข์ยาก จงทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ และจงทำพันธกิจของท่านให้ครบบริบูรณ์ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระคุณและอุดมด้วยความรักเมตตา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกทุกวิถีทางที่พระองค์ทรง เมตตาต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ทรงยกโทษและนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายให้เข้าใกล้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์แม้ข้าพระองค์จะล้มเหลวและทำบาป แต่พระหัตถ์ของพระองค์ก็เปิดออกให้ข้าพระองค์อยู่เสมอ แม้ว่าข้าพระองค์จะทำสิ่งใดๆ พระองค์ยังทรงแสดงความรักต่อข้าพระองค์อยู่ทุกเวลา ไม่ใช่เพราะข้าพระองค์สมควรได้รับ แต่เพราะพระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยพระคุณพระเมตตา และเปี่ยมด้วยความรัก ในความรักนั้นข้าพระองค์ได้ยินเสียงทรงเรียกของพระองค์ให้ต้อนรับผู้อื่น ขอทรงเปิดใจของข้าพระองค์เพื่อแสดงออกถึงความห่วงใยของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ข้าพระองค์รู้สึกว่าพระองค์ทรงเรียกข้าพระองค์ให้ต้อนรับผู้ที่เข้ามา ในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ถือว่า อาจจะแตกต่างจากข้าพระองค์ ภายในใจของข้าพระองค์รู้สึกไม่ปรารถนาที่จะต้อนรับพวกเขา ข้าพระองค์อาจ ถึงขั้นบอกว่าไม่ชอบพวกเขา คนนี้ไม่เหมาะสมกับแนวความคิดที่ข้าพระองค์สบายใจที่จะต้อนรับ แต่พระองค์ทรงเตือนข้าพระองค์ว่าการปฏิเสธที่จะถูกยืดขยายเป็นการปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแปลง ดังนั้นข้าพระองค์จึงขอทรงโปรด ช่วยให้ข้าพระองค์ก้าวไปข้างหน้าด้วยความเชื่อศรัทธา ขอทรงโปรดประทานกำลังให้ข้าพระองค์เดินตามพระองค์นอกเหนือจากความสะดวกสบายของข้าพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ โอบรับผู้ที่พระองค์ทรงนำ ข้าพระองค์เข้าไปหา ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครก็ตาม ขอทรงโปรดประทานดวงตาให้ข้าพระองค์มองเห็นพระองค์ในผู้ที่ข้าพระองค์ต้อนรับ และเมื่อการเรียกนี้ทำให้ข้าพระองค์รู้สึกไม่สบายใจ ขอทรงเตือนสอนให้ข้าพระองค์คิดถึงพระคุณ ความรักของพระองค์ที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ตอนนี้ได้สอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเข้าใจถึงความรักของพระองค์ ที่จะให้ข้าพทั้งหลายมีความหนักแน่นมั่นคง ในความรู้สึก ในการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐของพระองค์ แม้ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามารบกวนในชีวิต ข้าพระองค์ขออธิษฐานทูลขอทั้งหมดเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน